สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ 7 ล้านวิว มาดูกันว่าสำหรับคลิปนี้แล้วแนทจะมาเปลี่ยนอะไรให้กลายเป็นคาแรคเตอร์สิ่งมีชีวิตกัน สิ่งที่แนทจะมาเปลี่ยนให้เป็นคาแรคเตอร์สิ่งมีชีวิตนั่นก็คือ ทำมันตื่นเต้นแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าคืออะไร คือปกคลิปชื่อคลิปมันบอกอะ <laughs> มันทมโทวันนี้นะฮะแนทจะมาเปลี่ยนแอปดูหนังให้กลายเป็น คนกันครับผม ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แนทด้วย ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปแนวนี้ของแนทเองเนี่ยเปลี่ยนคนให้กลายเป็นคนเนี่ย เอ้ย เปลี่ยนนู่นนี่นั่นให้กลายเป็นคนเนี่ย ก็กดไลค์ให้ถึง 50 ไลค์นะครับ ถ้าเกิดมันเกิน 50 ไลค์เนี่ยแนทก็อาจจะมาทำคลิปแนวนี้อีก ไลค์เยอะก็แสดงว่าคนชอบ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
โดยคาแรคเตอร์แรกนะฮะแนทจะยังไม่บอกก่อนว่าแนทออกแบบเป็นแอปพลิเคชันดูหนังแอปอะไรนะฮะ ซึ่งคอลเลคชันเนี้ยแนทจะออกแบบมาให้เป็นผู้หญิงที่กำลังนั่งอยู่บนที่นั่งนะครับ ก็แนทไม่ได้วาดว่าที่นั่งมันเป็นยังไงแต่ว่ามีแค่เงานิดหนึ่งให้รู้ว่าเป็นที่นั่งเฉยๆให้มันเป็นท่าแบบกำลังนั่งนะฮะ ก็ผู้หญิงในภาพนี้จะมีความ glam จะมีความเรียบหรูดูแพงนะฮะ ก็จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวกางเกงขายาวเอวสูง มีเสื้อของนักธุรกิจเสื้อเชิ้ตแบบมาคลุมไหล่ไว้ มีกำไลของคนรวย แล้วก็ผมไว้หน้าม้าตรงยาวนะครับ มันก็จะมีความแบบความเรียบแต่ก็ไม่ได้ดู glam ขนาดนั้นนะยังมีความเซ็กซี่อยู่หน่อยๆ มันดูผสมผสานไปหมดนะฮะ แล้ว และ แนทเนี่ยพอเริ่มออกแบบพอเริ่มระบายสีไปเรื่อยๆแล้วแนทอยากจะเปลี่ยนใจทุกคน อยากจะเปลี่ยนใจ คือเครื่องแต่งกายนางเนี่ยก็เป็นสีพื้นๆอยู่แล้ว เป็นสีพื้นๆแบบดำเทาขาว แต่ว่าสิ่งที่แนทอยากเปลี่ยนคือสีผิวทุกคน แนทพยายามเปลี่ยนสีผิวให้มันดูมีความหลากหลาย เอ๊ะ เราจะออกแบบยังไงให้รู้สึกหลากหลายนะ ก็เลยทำเป็นสาวผิวสีที่มีปานเป็นสีผิวขาวนะฮะ ก็มีทั้งผิวสีผิวขาวหน้าตาอาจจะออกเอเชียนิดหนึ่งแนทคิดไว้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเห็นอะไรแบบเปล่า ชิ้นส่วนของชุดนี้จะมีความเป็นสีแดงอยู่ด้วยนะฮะ เพราะว่าแอปนี้ที่แนทพูดถึงนั้นก็คือ แอป Netflix ครับทุกคนแนทจะเอาโลโก้ Netflix มาเป็นกระเป๋าเสื้อนะฮะ เสร็จแล้ว แอปต่อไป เอ้ยไอ้นี่อยากให้ทุกคนทายอีก จะเก็บเมมมาไว้ทุกคนทายแล้วกัน แอปนี้จะมีความแบบ เอ้ย สาวน้อย สาวน้อยจะมีความผมบลอนด์เอ้ยไม่ใช่ผมบลอนด์ <laughs> ผมลอนนะฮะ จะมีผมลอนนิดหน่อย แล้วก็จะใส่เหมือนเป็นกระโปรงเจ้าหญิง ใส่เหมือนกระโปรงเจ้าหญิงเอาพูดขนาดนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าอะไร <laughs> พูดขนาดนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าอะไร แต่แนทไม่ได้ทำให้มันเป็นเจ้าหญิงจ๋า จะเป็นเจ้าหญิงที่มีชิ้นส่วนของชุดเกราะประกอบอยู่ด้วยนะฮะในชุดและถือปืนเด้อ คือเจ้าหญิงอ่อนหวาน แต่ใส่ชุดเกราะพร้อมสู้รบ แต่ไม่ได้สู้แบบใช้ดาบแบบสมัยเก่า ใช้ปืนแบบสมัยใหม่ แต่นี่คือแนทวาดดูไม่เป็นแนทก็เลยทำให้มันดูเบลอๆนะฮะ ทรงผมนี่ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเป็นแบบ basic basic เลยสำหรับการออกแบบ character คือสีน้ำตาล ทุกคนที่ออกแบบ character หรือว่าวาดรูปก็น่าจะใช้ผมสีน้ำตาลนะฮะ นี่เราแนทนะฮะเบบุยแนทเอาโลโก้ของแอป Disney Plus Hotstar มาเทียบนะครับ เพื่อที่จะใช้สีให้มีความเด่นของโลโก้แอปขึ้นมา มันมีสีฟุ้งสีฟ้าบ้าง สีน้ำเงิน สีเงิน สีเทานะฮะ นั้นก็เอาโลโก้มาเป็นสร้อยไปเลยตอนนี้ character ของแอปต่อไปเดี๋ยวแนทจะมาบอกกันเลยกันครับว่าเป็นแอปอะไร
คาแรค
แอปที่แนทออกแบบมานั้นก็คือ iQIYI นะทุกคน iQIYI เนี่ยตอนแรกแนทเข้าใจผิดแนทไปจำสลับกับบิลิบิลิ ทีนี้แนทแบบว่าจะเอามาทำเป็น character ที่มีความเป็นญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่า iQIYI มันเป็นสัญชาติจีนทุกคนแนทก็เลย ทำให้เป็นตัวละครที่เหมือนมีเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่น ผมแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนนักเรียนญี่ปุ่น มีส่วนที่เป็นชุดกิโมโน แต่ว่าส่วนของกระโปรงเนี่ยมันจะมีความผ่าข้างเหมือนชุดกี่เพ้าจีน เหตุผลที่แนทออกแบบมาแบบนี้นะฮะ เพราะว่านางเป็นสัญชาติจีนก็จริงแต่ iQIYI อ่ะเอาบอกตรงเลยแนทเอามาดูการ์ตูน <laughs> นั้นเอา iQIYI มาดูการ์ตูนญี่ปุ่นแนทก็เลยออกแบบเป็น character ญี่ปุ่นทุกคนอันนี้ก็ จินตนาการว่าเป็นบิลลี่ก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแนทออกแบบ iQIYI ทุกคน ก็มีความผมม่วง ผมแบบเหมือนสาวคอสเพย์ย้อมผม แอปเขียวของเรา ชุดนี้ก็ชุดน่ารักดีนะ แล้วก็แอบเซ็กซี่แอบเซ็กซี่อยู่เด้อ คือเซ็กซี่สุดแล้วอะเซ็กซี่โคตร finish look ออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ iQIYI มาถึง character สุดท้ายตัวละครสุดท้ายแล้วนะฮะ
เด็กหญิงไออี
อย่างรวดไว อันนี้ก็เป็น character ของแอป wetv นะฮะ แอปเนี้ยลักษณะเด่นของมันคือสามเหลี่ยมทุกคนสามเหลี่ยมสามสีที่ซ้อนกันนะก็เลยเอาจุดนั้นมาออกแบบนะฮะ น้องเป็นสัญชาติจีนนะครับ หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แค่ว่า หนังในแอปหนังจีนเยอะมาก นั้นก็เลยออกแบบมาเป็นชุดนี้นะฮะที่ออกจีน แล้วก็มีปิ่นปักผมรูปสามเหลี่ยม ให้แต่ละสีก็เป็นแต่ละชั้น แต่ละชิ้นเป็นแต่ละสีไปเลยอะ่ะแล้วก็ชุดจะเป็นชุดสีเขียว มีเปิดหน้าท้องเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะ และจะมีเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ส่วนที่เป็นตะเข็บผ้าเป็นสีส้ม นะครับ แล้วก็จะมีผ้าที่ไม่รู้เหมือนกันว่าผ้านี้เอาไว้ใช้ทำอะไร แต่ว่าเห็นเก๋ดี พาดไว้แล้วมันเก๋ดี ทีนี้มันก็เลยจะครบ3ส่วนของสีประจำแอปนะฮะ เขียวส้มแล้วก็ฟ้านะครับ นี่จริงๆถ้าเราวาดดีๆนะ นางน่าจะสวยน่าดูเพราะว่าทรงผมออกจะเป็นแบบ ทรงผมเฟียนมาก ทรงผมแบบตัวแม่มาก อันนี้ก็ออกแบบคาแรคเตอร์เอาไว้คร่าวๆนะครับทุกคนไม่ได้วาดแบบละเอียดขนาดนั้นมากก็ขออภัยด้วยนะฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนในนี้นั้นออกแบบคาแรคเตอร์ค่อนข้างจะน้อยนะเพราะช่วงนี้นั้นค่อนข้างจะงานก็ไม่ได้ยุ่งมากแต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่ก็พอตัวอยู่สำหรับงานในช่วงนี้นะฮะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมแสดงความกระปี้กระเป๋าด้วยการกดไลค์แนทให้ถึง50ไลค์นะครับแล้วแนทจะมาทำคลิปแนวนี้อีก เจอกันคลิปหน้าครับผม